คู่เสริมดวง 12 ราศีปีนักษัตรสำหรับผู้ที่เกิดปีเถาะ ตามนักษัตรจีนโบราณกล่าวไว้ว่าคู่ใดปีที่ไม่ชงคู่นั้นจะมีความร่ำรวยมั่งมีสีสุขตราบเท่าอายุไข และจะอยู่กันชั่วลูกชั่วหลานมีแต่ความอุดมสมบูรณ์พูนผลตลอดกาลดังนั้นท่านอาจารย์ที่ได้เขียนบทความนี้ขออ้างนำเอาบัญญัติโบราณของโหราศาสตร์จีนมากล่าวให้รับรู้กันเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตให้ดีขึ้น ต่อไป สำหรับผู้ที่เกิดปีเถาะตามนักกษัตริย์จีนได้กล่าวไว้ว่าคนเกิดปีเถาะใจคอกล้าหาญเป็นคนรักสงบล้วนแต่หาเงินให้ครอบครัว ปีนักษัตรที่เสริมดวงโดยจะแต่งงานจะหุ้นส่วนหรือจะคบหาล้วนดีทั้งสิ้นได้แก่ 1. ปีมะแม ปีแพะ เสริมดวงเรื่องความสุข 2. ปีกุล ปีหมู เสริมดวงเรื่องการเงิน 3. ปีมะโรง ปีงูใหญ่ เสริมดวงเรื่องความคิด และปีนักกษัตริย์ที่ห้ามหรือชงกันคือปีระกา ปีไก่ เมื่ออยู่ด้วยกันหรือทำงานด้วยกันจะทำให้เกิดความยุ่งเหยิง จะไม่ค่อยเข้าใจกันถึงขั้นตีกันก็เป็นได้ จะเกิดความวุ่นวายควรแก้เคล็ดด้วยการประดับด้วยกระดาษทองรูปเจ้าแม่กวนอิม แล้วนำมาไว้ทางทิศตะวันตกก็จะช่วยให้เรื่องร้ายๆกลับกลายให้ดีขึ้นได้และทำบุญถวายสังฆทาน และอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้ได้รับเพื่อช่วยเปิดให้สมหวังในเรื่องชีวิตคู่ คนเกิดปีเถาะตามวันเกิดในสัปดาห์ เกิดวันอาทิตย์ เป็นคนขยันสามารถสร้างตัวต่อสู้ชีวิตจนต่อไปพบกับความสำเร็จได้ เกิดวันจันทร์ ตกเรื่องผู้อุปถัมภ์จะมีผู้อุปถัมภ์ช่วยเหลืออมากมาย จะทำอะไรก็สำเร็จในภายภาคหน้าจะได้ดี เกิดวันอังคาร ตกมังกรคู่ต้องระวังเรื่องสุขภาพในภายหลังจึงจะได้อำนาจ เกิดวันพุธ นิสัยเอาอะไรจะต้องเอาให้ได้เป็นคนขี้น้อยใจแต่ปรับตัวเก่งช่วงต้นทุกข์ยากก่อนจึงได้ดีในภายหลัง เกิดวันพฤหัส มีนิสัยหวั่นไหวการตัดสินใจค่อนข้างรวนเรแต่มีปัญญาดีหามีผู้รู้ช่วยเหลือในภายหลังจึงได้ดี เกิดวันศุกร์ สำเร็จเป็นเซียนมีปัญญาเป็นเลิศและเข้าสังคมเก่งในภายหลังจะได้เป็นใหญ่กว่าทุกคน เกิดวันเสาร์ตกเรื่องบารมีจะได้ปกครองคนพรั่งพร้อมไปด้วยบริวารในภายหน้าจะได้เป็นผู้นำคน